อ๋อมามา
มาเร็ว
ทูจ้าค่ะมามาทูจ้าแล้วค่ะ
เอาให้อาหารปลาก่อนเร็วนู่นปลานู่นปลาตรงน้ำเห็นไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่มาเร็ว เอ้ยเอ้ย
โยนโยน
เอ้ย มับแล้วมับแล้วมับเข้าให้ มับเข้าให้มับเข้าให้เอาไปเลย
ไปให้อาหารปลาเพิ่ม
นี่ปลาอยู่ตรงนี้แทนแล้วของปูยังไม่มา เอากู้เอากู้เอากู้ โอ้มังกร ใช่มังกรไหมอย่าถอดหมวกอย่าถอดหมวกใส่หมวกพี่ใส่หมวกไว้
<laughs>
กู้อะไรนะ ตัวอะไรกู้กู้เนี่ยนะ
มังกือค่ะมังกือ
มังกืออ๋อมังกือ เออมังกือ มังกือไปมังกือเลย
พี่พี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
นี่
ว้าย
มาหมาไม่ใช่ปลาลูก
พี่พี่ บ๊ายบายค่ะ
ไปพอแล้วไปให้ทีวีพัฒนาต่อสารแดง แบ่งกันแบ่งกัน
น้องภูขาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ